ต่อไปเป็นตัวอย่าง สิบเจ็ด นะครับ ตัวอย่างนี้เข้า pattern ในแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือ มันจะอยู่ในรูป sin ยกกำลัง ศูนย์ x คูณด้วย cos ยกกำลัง ห้า x นะครับ อันนี้เป็น เป็นเลขคู่ ตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับ ขอให้มีเลขคี่สักตัวหนึ่งเราก็จะสามารถทำได้ละ ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ cos กำลัง ห้า x ก็คือตัวที่เราต้องการอินทิเกรตตามที่เราต้องการเห็นไหม ตัวนี้เข้า pattern ในแบบที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ไอตัว pattern ในแบบที่หนึ่งอลองกลับมาทบทวนนิดนึง อย่างในตัวอย่างที่ สิบหก อย่างเงี้ย วิธีการของเขานะครับก็คือเขาจะแบ่ง เขาจะแบ่งไอตัว cos x หรือว่า sin x ก็แล้วแต่นะครับ ที่มันคูณกันอยู่เป็นจำนวนเลขคี่เนี่ยเขาจะแบ่งออกมานะครับ โดยเอาตัวหนึ่งมาอยู่ติดกับ dx เห็นไหม อ่า เอาตัวหนึ่งให้แบ่งมาติดอยู่กับ dx นะครับ ส่วนตัวที่เหลือมันก็จะยกกำลังเป็นเลขคู่ พอยกกำลังเป็นเลขคู่เราก็แปลงไอ้ตัวนั้นน่ะนะครับ ให้กลายเป็น อ่าถ้าถ้าเป็น sin x ก็จะแปลงให้เป็น cos x แบบนี้ อ่าเสร็จแล้วพอเหลือ sin x dx เราก็จะสมมุติให้ u เป็น cos x นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เทคนิคอ่าเปลี่ยนตัวแปร u ในการอินทิเกรต นะก็จะได้คำตอบออกมานะครับ อันนี้ก็คือ pattern ในการคำนวณอินทิกรัลประเภทนี้จะทำแบบนี้นะครับ ขั้นแรกแบ่งออกมาสักตัวหนึ่งให้ติดอยู่กับ dx นะเสร็จแล้วตัวที่ยกกำลังสองก็แปลงนะครับจาก sin ให้กลายเป็น cos เสร็จแล้วก็ใช้เทคนิคเปลี่ยนเป็นตัวแปร u นะครับ ในข้อ สิบเจ็ด ก็ต้องทำคล้ายกันนะ เพราะว่ามันเป็น pattern เดียวกันนะครับ แต่ทีนี้มันก็เปลี่ยนจาก sin เป็น cos นะดังนั้นก็จะมีบางอย่างเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ และตัวนี้ในตัวอย่างที่ สิบหก มันยกกำลังสามอันนี้ก็ยกกำลังมากขึ้นนะครับ เป็นยกกำลังห้าเลยนะ ก็จะเยอะขึ้นมานะครับ อ่าลองมาดูวิธีการทำนะครับไอตัวนี้ ยกอินทิกรัลตัวนี้มานะครับอินทิกรัล cos กำลัง ห้า x dx นะครับ แบ่งออกมาหนึ่งตัวให้ไปอยู่ติดกับ dx นะครับนั้นผมก็จะเหลือ cos กำลัง สี่ x และอีกตัวหนึ่งก็เป็น cos x ที่มาอยู่ติดกับ dx นะครับ อ่าพอเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ไอตัวนี้คือ cos x dx ก็ให้กำหนด u นะครับอ่าให้กำหนด u ตัวนี้กลายเป็น sin x ไปเลยอ่า ปกติถ้าตัวนี้เป็น sin x เราจะกำหนด u ให้เป็น cos x ใช่ไหม แต่ถ้าตัวนี้เป็น cos x เราจะกำหนด u ให้เป็น sin x นะครับ ดังนั้นตัวนี้เราก็จะได้ u อ่ะจะได้ du นะครับ differential ของมันมีค่าเท่ากับ cos x dx นะครับ ดังนั้นตัวนี้ cos x dx เดี๋ยวเราจะแทนด้วย du ใช่ไหมแทนลงไปในนี้เป็น du นะครับ ทีนี้จัดเทอมก่อนนะครับ ตัวนี้มันเป็น cos x กำลังสี่ นะดังนั้นมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งลบ sin อ่า หนึ่งอ่าเดี๋ยวนะ เขียนลัดไปหน่อยเนาะเอาใหม่เอาใหม่ เขียนเขียนผมเขียนให้ละเอียดนิดนึงดีกว่านะครับอ่ามันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะ ไอตัวนี้นะครับเราก็เขียนเป็น cos กำลัง สอง x ทั้งหมดยกกำลังสองอ่ะผมเขียนแบบนี้เลยนะครับจะได้ละเอียดหน่อยนะ นี่เราแปลง cos กำลัง สี่ x นะครับให้กลายเป็น cos กำลัง สอง x แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองไปนะครับ เสร็จแล้วเราใช้เอกลักษณ์ตรีโกณมิติตัวนี้นะครับว่า cos กำลัง สอง x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งลบ sin กำลัง สอง x ทีนี้มันยกกำลังสองอยู่นอกวงเล็บด้วยก็ต้องใส่กำลังสองไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น cos x dx นะครับ ตัวนี้มาจากไหนอ่าก็มาจากเอกลักษณ์เดิมนั่นแหละเหมือนในตัวอย่างที่สิบหกนะครับว่า อ่า เราทราบว่า cos กำลัง สอง x บวก sin กำลัง สอง x เนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ดังนั้น cos กำลัง สอง x เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งลบ sin กำลัง สอง x เห็นไหม นั้นตัวนี้ก็กลายเป็นหนึ่งลบ sin กำลัง สอง x นะครับ แต่ทีนี้ อันนี้มันยกกำลังสองนอกวงเล็บอยู่ด้วยดังนั้นเราก็ต้องยกกำลังสองให้เรียบร้อยนะครับ อ่าก็ต้องยกกำลังสองด้วย ตัวนี้ยกกำลังสองนะครับก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งลบสอง sin กำลัง สอง x อ่าบวกด้วย sin กำลัง สี่ x นะครับ และทั้งหมดนี้คูณอยู่กับ cos x dx นะครับ อ่า พอมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับก็เปลี่ยนตัวแปรได้เลยนะจริงๆจะเปลี่ยนตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับแล้วแต่นะ แต่ทีนี้ผมมาเปลี่ยนตรงนี้แล้วกันนะครับ เปลี่ยนตัวแปรนะครับให้กลายเป็นตัวแปร u ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้หนึ่งลบสอง u กำลังสองบวก u กำลังสี่ cos x dx นะครับก็แทนด้วย du เห็นไหมดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น du นะครับ เสร็จแล้วก็อินทิเกรตออกมานะครับอินทิเกรตออกมา อ่าตัวนี้อินทิเกรตออกมาแล้วก็จะได้ u ลบ สอง u กำลังสามส่วนสาม บวก u กำลังห้าส่วนห้าแล้วก็บวก c นะครับ ทีนี้ก็แทนค่า u ด้วย sin x ดังนั้นเราก็จะได้ตรงนี้มีค่าเท่ากับ sin x ลบสองส่วนสาม sin กำลัง สาม x บวกหนึ่งส่วนห้า sin ยกกำลัง ห้า x แล้วก็บวก c นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้คือคำตอบของตัวอย่างที่สิบเจ็ดนะครับ